สวัสดีครับ สีพ่นรถยนต์ CPK ครับ วันนี้เอาสีแดงมาให้รับชมนะครับ ตัวนี้เป็นรหัส R575M นะครับของ Honda นะครับ ก็จะเป็นสีแดงมุกนะครับ เขาจะมีความเป็นเชอร์รี่เชอร์รี่นิดนึงนะครับผมตัวนี้ต้องขอบคุณบอสชายโอเคนะครับ All in One Auto Service นะครับ สั่งเข้ามาทำให้เราได้เห็นสีสวยๆ แบบนี้กันนะครับผม เพราะว่าตัวนี้มันเป็นสีค่อนข้างจะพิเศษนะครับ มันมีแม่สีคุณภาพสูงหลายตัวเลยสำหรับงานตัวนี้นะครับก็จะเป็นโคแม็กแบบ Full System ด้วยนะครับผม เม็ดเขาก็จะละมุนละมุนนิดนึงนะครับ โอ้โห เจ็บจี๊ดเลยราคานะ นี่พ่นออกมาแล้วหน้าตามก็จะประมาณนี้เลยครับผม ลักษณะของสีเขานะครับก็จะเป็นแดงแบบมีมุกในตัวนะครับผมไม่ใช่แบบแดงแก้วนะครับ สีของเขาก็จะมีความเป็นเชอร์รี่เชอร์รี่ออกชมพูชมพูนิดนึงนะครับ จะไม่แดงสดแบบจี๊ดจ๊าดนะครับผมสำหรับเจ้าสีตัวนี้นะครับเขาก็ใช้เป็นมุกแดง Radiant Red EFX นะครับก็จะเป็นมุกแดงพิเศษประกายนะครับของโคแม็กนะครับนี่แม่สีของเขาก็จะมี 4530S 725 นะครับผมแล้วก็ 61 นะครับ แล้วก็ 69 นะครับ 76 นะครับมีมุกทองด้วยนะตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็นี่ครับ 73 มุกขาวนะครับผม โอ้โห เจ็บจี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ นะครับ สนใจสีคุณภาพสูงแบบนี้นะครับ ก็สอบถามมันเข้ามาได้นะครับ เรามีทุกแนวทุกแบบนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ